อีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่เหมือนกันแต่อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นรายการ
ค่ะ
คือไม่รู้มันจะพลิกไปทางไหนเลยฮะแล้วแล้วใครจริงใครไม่จริงใครชัวร์ใครอย่าเรียกว่าใครใครชัวร์ใครไม่ค่อยชัวร์แล้วกัน
คือช่วงนี้สถานการณ์มันพลิกได้ตลอดเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออเนี่ยพอพูดในรายการผมบอกบางทีบอกไอ้จริงอะจริงตอนนี้นะแต่ไม่รู้
พรุ่งนี้อาจจะไม่จริงแล้วก็ได้
อาจจะไม่พูดอาจจะชั่วโมงหน้าไม่จริง
ค่ะ
เหมือนตอนบิ๊กป้อมลาออกเนี่ยก็แป๊บเดียวก็ไม่จริงแล้วเพราะก็กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคใหม่แล้วเนี่ย
เขาก็ลาออกจริงแต่เขากลับมาเป็นใหม่
เอาก็จริงแต่แป๊บเดียวฮะอ่ะอย่างเรื่องนี้คุณชูวิทย์ก็โพสต์นะบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยนแล้วเข้าไปในคอมเมนต์เนี่ยแทบจะเป็น top comment เลยเขาก็ไปโพสต์ฮะคือขอกีตาร์สักตัวได้ไหมเพราะรักจึงยอมไว้ใจโอ้โหคุณหนุ่ย
โอ้โหนี่พี่หนุ่ยอำพลหรือเปล่าเนี่ย
อำพลมาเลยนะแล้วเนื้อเนี่ยเนื้อมาครบเลยฮะคือไม่คิดว่าความไว้ใจจะกลายเป็นความเหินห่างผลลัพธ์คือความจืดจางหมดหนทางจะทำให้เป็นเหมือนเดิม
ค่ะ ร้องจบเพลงเลยคุณอ๋อง
ก็ไม่รู้นี่ก็โพสต์อ่ะแต่ก็ประมาณนี้ว่าเป็นเนื้อเพลงไว้ใจของคุณหนุ่ยอำพลลำพูนฮะแล้วก็ด้วยความมั่นใจคุณชูวิทย์ยืนยันคุณทักษิณ ยกเลิกกลับไทย
ค่ะ
เออแต่ก็มีประโยคตอบโต้มาสองพยางค์สั้นๆที่หนักหน่วงมากจากคุณอุ๊งอิ๊ง
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็คือไปคอมเมนต์ในเพจของคุณสรยุทธ์อะค่ะเพราะคุณสรยุทธ์เขาแชร์โพสต์นี้ใช่ไหมคะ
อ่า คือ คุณชูวิทย์โพสต์ก่อน
อ่า
แล้วเพจคุณสรยุทธ์แชร์ไป
ถูกต้อง
แชร์ไปคุณอุ๊งอิ๊งไปคอมเมนต์ในเพจนั้นอีกทีหนึ่งนะ
คอมเมนต์ ถูกต้องคอมเมนต์ในเพจของคุณสรยุทธ์เพอเจอร์
สั้นแต่ได้ใจความ
เออมีความหมายไหมเพอเจอร์
มีสิฮะคือเออหลายท่านเนี่ยมาถามผมเอ้ยจริงหรือเปล่าไม่เห็นโพสต์คุณอุ๊งอิ๊งในเพจคุณชูวิทย์เขาไม่ได้ไปโพสต์ในนั้นนะคนละอันกันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เจ้าตัวก็ยังยืนยันอีกถึงคุณคืออย่าลืมนะคุณทักษิณบอกว่าถ้าจะกลับไทยใครฮะจะเป็นคนให้เวลาได้คนเดียว
คุณอุ๊งอิ๊งค่ะ
จะบอกเลยวันวอเวลานอนแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนโพสต์ใช่ไหมสิบสิงหาคม
ถูกต้อง
แล้วคุณชูวิทย์ทำไมถึงจะมีข้อมูลถึงคุณอุ๊งอิ๊ง
เออนั่นสิ
เจ้าตัวก็ยังยืนยันอีกอ่ะถ้าจะบอกเอ๊ะทำไมไม่มั่นใจแต่คุณชูวิทย์บอกยังยืนยันนะที่ไปโพสต์เรื่องนี้คุณชูวิทย์บอกมีข้อมูลว่าสิบสิงหาคมคุณทักษิณไม่กลับไทยเพราะการเมืองยังพลิกอยู่ไม่น่ากลับมาหรอกทั้งที่ยังโหวตเลือกนายกไม่สำเร็จแล้วก็บอกสี่สิงหาคมใช่ไหมที่จะโหวตเลือกนายก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หรอกคนที่สามสิบและการเดินทางของคุณทักษิณก็จะถูกเลื่อนออกไปอีกจนกว่าจะได้ไฟเขียวและนี่เขาบอกดีลกันในกรุงเทพแต่ไม่ขอบอกเป็นอำนาจแบบไหน เอาสรุปมาดีลกันในประเทศไทยได้แล้วใช่ไหมเห็นไปเกาะไปเกิดไปอะไรกันซะหลายคน
เอาดิวที่ฮ่องกงก่อนแล้วก็กลับมาดิวกรุงเทพต่ออย่างนี้หรือเปล่า
เออ หรอว่าก่อนฮ่องกงก็มีอีกเกาะหนึ่งอีกก็ไปกันหลายที่เลยนะคุณชูวิทย์บอกจากแถลงข่าวเนี่ยบอกแค่ว่าคุณทักษิณมีโอกาสกลับประเทศ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะบอกการเมืองมันเปลี่ยนได้ตลอดแล้วแถลงเนี่ยไม่ใช่ข่าวลวงพูดตามข้อเท็จจริงตามเวลานั้นๆเห็นไหมเหมือนที่ผมบอกอะ
ค่ะ
จริงจริงตอนเนี้ยแต่ไม่รู้ไอ้ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย
เออ จริงหรือเปล่า
มันจะยังจริงหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นที่คุณชูวิทย์โพสต์ตอนนี้
ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือวันพรุ่งนี้จะจริงอยู่หรือเปล่า
เออ แต่เจ้าตัวบอกยังไงก็ยืนยันและถ้ากลับมาต้องเป็นช่องทางพิเศษด้วยส่วนนี่นี่นี่คุณอุ๊งอิ๊งไปบอกว่าคุณชูวิทย์เพ้อเจ้อไม่โกรธก็เข้าใจเป็นลูกสาวอยากให้พ่อกลับอ่าแล้วคุณทักษิณก็อยากกลับแต่ติดปัญหาที่คุณอุ๊งอิ๊งอาจจะไม่รู้เงื่อนไขทั้งหมดไม่กลัวอุ๊งอิ๊งจะโกรธเพราะพูดในฐานะประชาชนที่อ่านเกมการเมืองออก
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดโหคุณอุ๊งอิ๊งนี่ลูกสาวถ้าไม่รู้เงื่อนไขทั้งหมดหลายคนก็ตั้งคำถามกลับแล้วคุณชูวิทย์รู้ได้แต่ใดมา
ค่ะ อืม นั่นน่ะสิโอ้ยเขาก็มีข้อมูลสิมีข้อมูล
ฮะ ก็นี่มีนะแล้วก็มีอะไรนะมียังร้องเพลงตอนแรกเนี่ยเป็นใช่ไหมคุณหนุ่ยอำพลเนี่ยนี่บอกว่าก็ไว้ใจเราเห็นบอกมีพงมีเพลงให้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังคุณชูวิทย์เองก็แล้วกันนะผู้ชมฮะ
ค่ะ
เพราะรักจึงยอมทุกอย่างก็คิดว่ายังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอห่างหายอย่างไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอลำพัง ไม่คิดว่าความไว้ใจ จะกลายเป็นความเหินห่างผลลัพธ์คือความจืดจางหมดหนทางจะทำให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยนี่ต้น
ฝากให้ใครนะคะเฮีย
อ่า
ไว้ฝากขอฝากให้คุณอุ้งอิงครับ และก็ฝากให้พรรคก้าวไกล สถานการณ์เนี่ยเพลงนี้เนี่ย ใช้ได้ถึงสองคนสองพรรคเลยนะครับ ในทางในทางการเมืองเนี่ยไว้ใจใครไม่ได้
สุดท้ายคืออะไรนะ อ่า
การไว้ใจใครไม่ได้ของพรรคก้าวไกลก็ต้องจำเป็นต้องระลึกไว้อยู่เสมอว่า ไว้ใจใครไม่ได้และความเหินห่างเนี่ยจะย้อนมาทำร้ายตัวเอง
คุณชูวิทย์ร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์ป่ะคะตะเกีย
ก็เขาตั้งใจหรือเปล่าเออเดี๋ยวจะเออแต่คุณชูวิทย์นี่อะไรนะหลายคนบอกข้อมูลดีรู้กระทั่งใครไปบ้างคุยที่ไหนคุยอะไรมีรูปถ่ายยืนยัน
ค่ะ
พอตอนนี้แต่หลายคนเริ่มเอ๊ะแล้วแต่จะรู้ดีกว่าลูกสาวคุณทักษิณอีกเหรอ
ก็นั่นน่ะสินั่นลูกสาวนะ
อ่า
เออนี่คุณชูวิทย์นะแต่เพลงนี้
อ่า
ใช้ได้ทั้งสอง
ทั้งสองสองกรณีสองฝั่งสองฝั่ง
กรณี ทางกรณีคุณทักษิณแล้วก็กรณีของก้าวไกลนะคะแล้วในเวลาต่อมาก็มาโพสต์
อ่า
Facebook อีกคุณผู้ชม บอกว่า เกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยนคือตัวเองมีข้อมูลว่าสิบสิงหาคมเนี่ยคุณทักษิณจะไม่กลับประเทศไทยเพราะเกมการเมืองมันพลิกไปพลิกมาตลอดและคิดว่าไม่น่ากลับมาทั้งที่ยังโหวตเลือกนายกไม่สำเร็จส่วนตัวเชื่อว่าสี่สิงหาคมโหวตเลือกนายกครั้งที่สองยังไม่ได้ใช่ไหมคะนายกอะค่ะแล้วการกลับไทยของคุณทักษิณก็เชื่อว่าถูกเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดจนกว่าจะได้รับสัญญาณไฟเขียว อย่างที่คุณอ๋องไปว่าดีลกันอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะโดยไม่ขอบอกว่าเป็นอำนาจฝ่ายไหนขณะเดียวกันเนี่ยคุณชูวิทย์เขาก็มาโพสต์บอกว่าการเมืองเนี่ยมันผิดแผน
ฮะ ครับ
ทักษิณยกเลิกกลับไทย หากใครคิดว่าทักษิณจะกลับมาสิบแล้วมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไปรับตัวแล้วนำหมายศาลพาตัวเข้าเรือนจำเพื่อรับโทษสามคดีรวมสิบปีตามปกติคิดผิด
ฮะ เอา ก็แต่ข่าวออกหมดกฎหมายก็มาศาลท่านพิพากษาไปแล้วด้วยนะ
ก็ใช่ ก็ก็ใช่ไงแต่คิดผิดไง
ฮะ
จะไม่ได้กลับมาแบบนั้นจะไม่ได้กลับมาแบบว่ามีตำรวจมีราชทัณฑ์ไปรับแบบปกติอ่ะ คุณชูวิทย์ใช้คำว่าไม่รู้ใจทักษิณ
ครับ
หากจะทำแบบนั้นจริงคงคิดไปนานแล้วไม่ต้องรอถึง สิบห้าถึงสิบหก ปีหรอกทักษิณเนี่ยออกจากไทยในสมัยอดีตนายกสมัครสุนทรเวชเมื่อปีห้าหนึ่งแล้วไม่กลับมาอีกเลยยิ่งจะกลับมาเอาช่วงเดือนสิงหาคมปีหกหกที่กำลังร้อนแรงเรื่องของการโหวตนายกและจัดตั้งศูนย์อำนาจใหม่บริหารประเทศการกำหนดวันที่สิบสิงหาจึงต้องมีวาระพิเศษแน่นอนนี่คือโพสต์ใหม่ของคุณชูวิทย์นะสดๆร้อนๆเลยนะ
ฮะ
ปกติในวันแรกเมื่อก้าวเท้าเข้าคุกทำประวัติสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลได้เลยถือเป็นสิทธิ์ของนักโทษทุกคนแต่นี่เป็นเรื่องของคนธรรมดาที่กระทำผิดกฎหมาย
อืม
ส่วนคนระดับนายกรัฐมนตรีที่กระทำผิดกฎหมายหากใครคิดว่าจะเหมือนกันก็บ้าเต็มทีเอาเป็นว่าแม้แต่คนใหญ่คนโตไปทำผิดกฎหมายแล้วสู้ผิดกรมคุกยังต้องดูแลกันเป็นพิเศษอันเนื่องมาจากความปลอดภัยในคุกจะให้ไปปะปนกับนักโทษคนอื่นๆก็ไม่ได้ เกิดมีนักโทษอยากดังหรือพวกหมั่นไส้อยากทำร้ายกรมคุกต้องรับผิดชอบเพราะอยู่ในความควบคุมของตนเอง
ครับ
แต่การขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลเป็นพระราชอำนาจของในหลวง แม้นักโทษเด็ดขาดชายในคุกมีสิทธิ์ยื่นขอแต่ไม่มีใครได้ยกเว้นโทษที่เป็นความผิดต่อตัวพระองค์ท่านคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นเอง เมื่อมีการพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลให้มีธงนำเปิดทางไปที่คุกได้รับอิสรภาพถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ในหลวงมีให้ต่อผู้ที่กระทำผิดต่อพระองค์ท่านเท่านั้น
ฮะ
คนทำผิดคดีทุจริตปล้นฉ้อโกงทุกคดีแม้ยื่นขอได้แต่ไม่เคยได้รับพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคล ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะ
ฮะ
ว่าการขอพระราชทานอภัยโทษจะมีแบบส่วนบุคคลกับแบบกลุ่มแบบกลุ่มก็ที่เราเห็นทุกปีอะค่ะ
อืม ครับ
ถ้ามีวันสำคัญใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นก็จะมีออกมาแล้วว่า
มีพระราชทานอภัยโทษนะฮะใค่รได้ลดโทษลดโทษตามสัดส่วนไปก็ว่ากัน
ค่ะ อ่ะใช ถูกต้องอันนั้นคือพระราชทานอภัยโทษแบบกลุ่มแต่กรณีที่คุณชูวิทย์อธิบายคือการขอแบบเดี่ยวแบบบุคคลนะคะ
ครับ
คุณชูวิทย์บอกว่ากรณีคดีทุจริตปล้นฉ้อโกงทุกคดียื่นขอแต่ไม่เคยได้รับพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลหากมีใครไปบอกทักษิณว่าทำได้ก็ต้องเป็นแผนหลอก
อ๋อ
ให้ทักษิณเนี่ยเคลิ้ม ในช่วงนี้พรรคเพื่อไทยเป็นตัวแปรหากเทไปข้างไหนขั้วเก่าขั้วใหม่ก็ย่อมได้อำนาจ คนระดับอดีตนายกจากบ้านไป สิบหก ปี ย่อมต้องการกลับมาบ้านเกิดเป็นเรื่องปกติ แต่ครั้นจะกลับมาโดยไม่มีอำนาจคงกลับมานานแล้ว ไม่ต้องกลับมาเอาช่วงนี้ เกมแห่งอำนาจแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ หากไม่มั่นใจทักษิณไม่กลับแน่นอน
ครับ
จึงบอกได้ว่า สี่ สิงหาคมนี้ต้องยื้อดึงเชงสุดฤทธิ์ตอนนี้ขอถอยไปตั้งหลักก่อน ยกเลิกแผนกลับไทยไม่มีกำหนด จนกว่าจะตั้งรัฐบาลลงตัว ส่วนใครว่าผมเพ้อเจ้อ ผมไม่โกรธหรอกครับ เข้าใจดีว่าคุณอุ๊งอิ๊งอยากให้คุณพ่อกลับบ้าน เป็นเรื่องความกตัญญูส่วนผมพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งเท่านั้น
อือฮึ ทุกคนมั่นใจ ในข้อมูลตัวเองแต่เมื่อความเห็นไม่ตรงกัน
ค่ะ
มันก็ต้องมีคนที่พลาดในเรื่องข้อมูล
แต่เอาจริงๆนะอย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่า
ฮะ
คุณทักษิณถูกหลอก คนอย่างคุณทักษิณจะไม่รู้เลยเหรอว่าขั้นตอนการ
เออ
ขอพระราชทานอภัยโทษในช่วงที่ผ่านมาเป็น
จะไม่มีนักกฎหมายระดับประเทศคอยให้คำปรึกษาเลยเหรอฮะ
เอ้ยดิฉันเห็นภาพล่าสุดที่คอมาที่พรรคเพื่อไทยก็มีอดีตรัฐมนตรี
ครับ ฮะ
ไปใช่ไหม
ใช่ก็แล้วก็ที่ดูแลด้านนี้ด้วยก็ก็ไปด้วยฮะแล้วจะจะพลาดกับเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอฮะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิมันน่าคิดนะ
เออแต่ถ้าเกิดสมมติย้อนไปในโพสต์คุณอุ๊งอิ๊งที่บอกคุณทักษิณจะกลับวันที่สิบเนี่ยก็บอกครอบครัวก็ดีใจ
แล้วก็เป็นห่วงเหมือนกัน
เออแต่ก็เป็นห่วงก็หวั่นใจแล้วก็ยังหลายคนก็ตั้งคำถามอุ้ยถ้าเกิดระดับคุณทักษิณคิดจะกลับบ้านแล้วเนี่ย มีอะไรที่จะห่วงหรือใครที่จะทำให้เป็นกังวลได้อีกหรอ
ก็น่าจะมีแหละ
เออนี่ก็ไม่ทราบเนี่ยแล้วพอคุณชูวิทย์แต่ก็อย่างว่าแหละพอคุณอุ๊งอิ๊งบอกอุ้ยเพ้อเจ้อแบบนี้แล้วคุณชูวิทย์จะไปเอาข้อมูลจากไหนจะรู้ชัดเจนกว่าคุณอุ๊งอิ๊งอีกหรอ
เอาเป็นว่าข้อมูลที่เราได้นะวันนี้ก็คือข้อมูลของวันนี้คุณผู้ชม
เออ ฮะ นี่ไงกลับมาที่เดิมใช่ไหม
เพราะการเมืองไทยใช่การเมืองไทยมันวินาทีต่อวินาทีเลยนะ
ที่พูดคือข้อมูลนะตรงนี้ เมื่อก่อนบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีเรื่องราวสำคัญ เอ่อเร็วๆนี้บอกเดี๋ยววันนี้หรือวันนั้นจะมีเรื่องราวสำคัญ
ค่ะ
ทุกวันนี้คงต้องบอกว่าเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปจะมีอะไรเกิดขึ้นนะมันเปลี่ยนกันได้ตลอดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ